สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมช่างวัดครับ วันนี้มา รีวิวตัว Air Jpx ขนาด 6,000 Btu นะครับ ก็ แรงลมจัดว่า แรงใช้ได้เลยละครับ นี่คือ speed พัดลม นะครับ จะมี2 speed นะครับ จะมี speed ด้านลมแรงนะครับ แล้วก็ด้านลมเบานะครับ แบ่ง2ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายคือฝั่ง ของด้านการทำความเย็นนะครับ จะมีให้เลือกอยู่2ระดับนะครับ ถ้าสังเกตดูก็จะเห็น ใบพัดลม หลายๆใบเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นแสดงผลถึงว่า ลมแรง ความเย็นแรง ลมแรงนะครับ พอปรับไปอีก speed หนึ่งก็จะเป็นความเย็น เบา ลมเบานะครับ พอเราปรับความเย็นแรง ลมแรง นะครับ ลมจะแรงเลยครับ อันนี้ปรับความเย็น ปรับเป็นโหมดพัดลมนะครับ พัดลมเบา พัดลมแรงนะครับ พัดลม พอเราปรับด้านพัดลมก็ ด้านฝั่งด้านหลังคอมเพรสเซอร์จะหยุดการทำงานเลย นะครับ ภายในก็จะเป็นลักษณะนี้ ครับ สามารถสลับด้านได้นะครับ คราวนี้เนี่ยพอเราปรับไปที่โหมดของคูณปุ๊บเนี่ย พัดลมมอเตอร์ด้านหลังจะทำงานเลย นะครับ นี่คือพัดลมด้านหลังทำงานเลยนะครับ ให้ดู น้ำหนัก ตัวนี้15กิโลไหมครับพี่
20
อ๋อ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่20กิโล
NBTU 24ครับ
อ๋อ24กิโล
ไอ้ก็
20กิโล ก็ไม่หนักนะครับ มีจุกด้านล่างนะครับ จุกด้านล่างแล้วก็จุกด้าน ในการปล่อยน้ำก็มีจุกอยู่สองด้านนะครับ ด้านบนนะครับ นี่ครับ เคลื่อนย้ายสบายนะครับ เลื่อน ขวาเลื่อนซ้ายได้นะครับ ลมแรงเลย อันนี้ปุ๊บถ้าเราจะสลับหน้ากากก็สลับหน้ากาก โอเคครับ ขอจบรีวิวสั้นๆเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ